สวัสดีครับอาจารย์ครับ
ต้อง ครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
แล้วก็เพชรสยามที่ถามอาการนิดนึงเป็นไงบ้างตอนนี้เป็นไงเริ่มเริ่มดีขึ้นยัง
ครับ ดีขึ้นแล้วครับ
โอ้เขตปลอดอาวุธนะตรงนั้นเนาะกล่องดวงใจให้ใครก็ห้ามไปแต่ต้อง
ครับผม ครับ
พี่ถามตอนนั้นหน่อยจังหวะที่เราโดนเนี่ยมันยังไงมันมันจังหวะไหน
มัน จังหวะพี่เขาเตะมาครับ ทีนี้
อืม
เราก็ฮุกซ้ายแล้วมันเอียงตัวนิดหน่อยครับแล้วมันก็โดน
เออ เต็มเต็มเลยเนาะ
ครับ
ปี๊ดเลย
ครับผม
โอ้มันใครไม่โดนไม่รู้อ่ะจังหวะเนี้ยนะ
ครับ
เออคือคือมันจังหวะแบบเนี้ยอาจารย์มองยังไงครับอาจารย์อาจารย์มองว่ากรรมการควรจะให้
ไม่ กรรมการควรจะให้พักห้านาทีหรือตัดสินใจอย่างใดอย่างหนึ่งไม่ใช่นับหรือจับแพ้แบบนี้มันไม่แฟร์สายตาคนทั่วประเทศก็เห็นนะตามภาพครับ
พักก่อนไหมหรือยังไง อืม เออ ครับ
ครับ
คือมันคือไอ้คำพูดที่ว่าเตะเตะกระจับไม่ผิดกติกาเนี่ยมันเหมือนมันมันเหมือนอ้าวนักมวยคนอื่นก็เตะได้สิอย่างนี้ใช่ไหมหรือยังไงมันมันดูแปลกๆไหมนะ
ครับผมครับ ถ้าตามหลักก็พูดจะพูดคำว่าแก้ตัวก็คือไม่ได้ตั้งใจครับเนาะ
ครับครับครับอืม
ก็ไม่ว่ากันครับผม
แต่อาจารย์มองว่าควรจะให้พักก่อน
ครับพักห้านาทีเบรกพักห้านาทีหรือถ้าชกไม่ได้อะไรก็อยู่ตามกติกาของกรรมการว่าค
เบรกเบรกพักอะไรอย่างเงี้ย อืม ครับผม่
อยว่ากันไปตามนั้น
อืมอืมโอ้แต่วันนี้เพชรสยามดูต่อยดีมากนะจังหวะดักแทงจังหวะอะไรดูดูเรามาแทนใช่ไหมวันนี้
ครับผม
ไม่ครับ รายการ
เอาเหรอเออดูดูมาดีมากอะออกอาวุธ
เลยครับ
อ่า
อะไรก็ก็มั่นใจไหมก่อนชก
มั่นใจมากเลยครับ
อืม
มั่นใจว่าสู้ได้
เออมั่นใจว่าสู้ได้
ครับ
ก็เห็นออกอาวุธดีทั้งทั้งเตะทั้งเข่าทุกอย่าง
ครับฟันศอกอะไรคือคือแรกอ่ะคุณมาผมทีคุณทีผมทีอะไรเงี้ย
อืม ครับผม ครับโอ้จังหวะมันนิดเดียวนะมันทีเดียวอยากอยากจะอยากล้างตากับเพชรนำชัยไหมครับถ้ามี
ครับ ครับผม
ก็
โอกาส
ถ้ามีโอกาสก็อยากจะล้างตาเหมือนกันครับ
น้ำหนักเท่าไหร่
ร้อยสิบเอ็ด ร้อยสิบสอง อย่างเงี้ย
เอาแล้วตอนนี้เรายังเป็นแชมป์ร้อยแปดราชดำเนินอยู่ไหมอะ
ครับผม
แต่ทำได้ไหมยังทำได้อยู่ไหมไม่น่าได้แล้วเนาะ
ก็คิดว่ายาก
ทำไม่ได้แล้ว
อืม
มาก
ทำไม่ได้แล้วสละเลยครับ
คงจะต้องสละละ
ครับผม
เออตามตามรูปร่างของเราที่โตขึ้น
เพราะมันเด็ก
ครับ
นะครับ
มันกำลังวัยกำลังโตมันโตขึ้นทุกวัน
อืมอืมอืมครับ
ก็ต้องปล่อยน้ำหนักบ้าง
เออเออเออ
ไปบ้างครับ
แต่ยืนยันว่าจังหวะนั้นเนี่ยโดนเต็มเต็มไข่เลย
โดนเต็ม ๆ เลยครับ
เป็นมันเลย
<laughs> ไม่ถึงถึงถึงกับต้องเป็นหมันเลยแซวเล่นนะยังยังอยู่ยังอยู่ครบสองลูกเหมือนเดิม
ครับผม
เอาพูดอะไรกับแฟนคลับหน่อยครับน้องชาย
ไข่ใหญ่ไปหน่อย
ก็ฝากขอโทษแฟนคลับทุกคนด้วยครับ วันนี้ทำให้ผิดหวังครับ เดี๋ยวไฟต์หน้าขอโอกาสใหม่ครับ
อ่าไว้หน้าโอกาสแก้ตัวใหม่นะโอเคขอบคุณ
ครับ
ครับกีฬามีแพ้ชนะไม่เป็นไรครับขอบคุณครับ
มากครับ ครับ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 